VPR 7
Cool. Let's go.
Jett จำเป็น
Jett let's go.
เอาวะ
ให้บีได้อุ้ยที่แต่อะไร
โอ้ยเฮ้ยอยู่ดีๆก็โผล่มา
ฮีโร่ฮีโร่ฮีโร่ใกล้เจ็บ
เฮ้ยย้อนพี่เฮ้ย
ยังไม่เจอเดี๋ยวนะเทียวายรอคอนหมดเลยผมฆ่าตัวดันบีไปแล้วอย่าเพิ่งโดนถือปืนก่อนนั่น
เฮ้ยตกใจ
ระเบิดระเบิดระเบิด
มาเดี๋ยวพี่เอง
ระเบิดจากเหลี่ยมไหน
ในช็อตปะ
ระเบิดจากช็อตใช่เป็นเล่นช็อตอะ
เอ้าทะลุควาน
พี่เอ๋เราเข้ามีทูบีแล้วปะ
ช็อตช็อตช็อตประตูใกล้ ช็อตกลับไปการนี้
ยิงกล้องยัง
มานี่แล้วมานี่แล้ว
ใกล้ใกล้ใกล้ขวามือ
ระเบิดระเบิดระเบิด
โอ้จะไหลแล้ว
เล่นมาเล่นบีได้เปล่า เดินกับพี่เอ๋ยหน่อยพี่บี ทำทีไปแล้ว ผมจะบายลงไฟลึก บาย โดนบายโดนบายกล่องโดนบาย ไปเล่นนอกเลยพี่เอ๋ยขึ้นไป
เสียงเจ็ตกระโดด
ลึกลึกลึก เจ็บจัด
แล้วตอนแรกเจ็ตกระโดดจากไหนวะ
ฮะ
ได้ยินเสียงเจ็ตกระโดด
เฮ้ยรถ
ตีไหนก็ได้ผมแค่การดันเดี๋ยวมัน
มิดทูบี
เดี๋ยวเขาผ่านตีทีให้ต้องรอบนึง
ระเบิดแค่
เพราะว่าเริ่ม
เห็นแล้ว
อุ้ยสองตัวนึงอยู่ข้างบนอ่ะ เอาเลย
ช็อ
Be faster.
ไซเฟอร์ฮอนะครับ
Enemy remaining.
ตัวนี้ไม่เจอ
เฮ้ยเมื่อกี้ก็เอ
กลางให้
เอแบบเจ็บปะแบบเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
อุ้ย
พี่มิกกับโหละตัวละทุกวัน
แบบงง
มันโดน
เจเจเจ
ตัวว่าด้วย
ตายแล้วตายแล้ว เจ็บ กลางไซเฟอร์ ไป
ล่าสุดโซวาอยู่
ผมสแกน tunnel ครับปะเอ้ย L ให้ปะพี่
เอาเดี๋ยว
จะดันปะ
ดันเฮ้ยโอ้โห ไม่มาพอดี
โดนเอวะ tunnel ตัวนึงเอ้ยฮอตัวหนึ่งฮอตัวหนึ่ง
พอกลับพอกลับพอกลับ
ระวังระวัง ได้นะ
พอตกพอกลาง
Enemy remaining.
โดดท่อกลางเหรอ
ไม่รู้โยนปืนหรือเปล่านะ
ไม่อยู่เอ
เอาไอ้นั่นไอ้นั่น
โยนปืนโยนปืน
เมน
โอ้
โอเค
ถ้ากูไปยิงกล้องทิ้งทำไม
อุ้ย
ตรงไหนตายอ่ะ
หน้าบีตายเอ็มโบเข้าได้ใช่ป่ะตอนนี้
หน้าบี
tunnel ได้นะ แค่ผมทิ้ง tunnel พี่เลย
ยิงพิกเท่านั้นอยู่ใช่ป่ะ
ไม่ผมทิ้งแล้วเพราะว่ามีโอกาสย้อนเข้าเอง ผมดันฮอลเวย์ พี่วีระวังบ้านเรา
หน้าบีหน้าบี
กลางตรง
ดูหน้าบีให้หน่อยล็อกกลางอยู่
เจอลองแฟดแฟดเดี๋ยวบอ
ไม่ต้อง ดูหน้าบีอ่ะอย่าให้มานะล็อกเปิดมุมแบบเปิดมุมเยอะ
ได้เราเลย
ไอ้โบไอ้โบไอ้โบ
I know exactly where you are.
ตรงไหนบ้าง
One enemy remaining.
สองตัวสองตัวหลังสองตัว ตัวเนี้ยสองตัว วางแล้ววางแล้ว
One enemy remaining. Spike down B.
ออกไปข้างนอก ผมมีโดรน
ไปดอก
เจ๊ไม่ได้ล็อกเหรอ
ไม่ล็อกแล้ว
เข้าไปยังนะ
อ่ะ
ผมโดนแท็ก
ในหน้าหนีนะ
ปล่อยได้ปล่อยนะ
-40
เฮ้ย
รอคอนแทคผมเปล่า
30 seconds left.
เข้ามาแล้ว
เข้าแล้วเหรอ
เข้าแล้ว
ขวาแล้ว
โอ้
กี่ตัว
ทางสอง
ออกไม่ได้
เดี๋ยวแฟดให้เดี๋ยวแฟดให้แฟดหลังเสา รอแฟดรอแฟด
โลพี่
โอ้มันยิงทะลุ โอดิน
โอเคตอนนี้ไม่ยิงสแกน
One down.
แต่โบ
ไปรวมบีป่ะผมเฟกเอ
น่าจะมีแท็บในบีอ่ะ
Jett A Viper A Jett A
cover หน่อยดิจะเคลียร์แท็บก่อน
13วิมีสแกนเดี๋ยวผมไปรวม
โอ้
ซ้ายมือ
ใช่ใช่
กลางตัว
5วิมีสแกน
ไปพี่เพื่อนไปแล้ว
สแกนแนวนี้นะไม่โดนลึกนะ
ไปเพื่อนแฟนเพื่อนแฟนไว้ไป
ล่าง
ทีออฟทีออฟเพื่อนแฟนเพื่อนแฟน
กันเลย
Spike down B. One enemy remaining.
ตัวนี้ได้เนี่ย บ้าน
มิด
เนี่ยต้องเดินแบบ เดินไปเรื่อยอ่ะ
เฮ้ย
แคนโอ้ my god
สองตัว Jett Viper เข้าซ้ายแล้วมันเข้าซ้ายแล้ว
สแกน ulti เข้าป่ะให้สแกน ulti เข้าไหม
เอาเดี๋ยว
มันจะโดนอ๋อเดี๋ยวสแกน
โดนไล่พี่มีก่อน
เออ
หลังซ้ายอยู่หลังซ้าย
อุ้ยไอ้เหี้ย
เหี้ย
รอดิซ้ายซ้ายรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย
ผมมันตีไล่ไล่นะ
เอาเลยไล่เลย
โดนหลังกล่องไล่กล่องน้ำตาล
ว่าเรา
หลังสวยไปหลังสวยหลังสวย
ไกลอยู่
ไอ้กล่องไม้กับหลัง
กล่องไม้ซ้ายใกล้กับหลัง ผมว่าไม่มา
One enemy remaining.
น่าจะ double door
อาจจะมิดดอ
ผมมาดู double door
งานแล้ว double door double door
Attackers win.
วารากิวเนี่ย